สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อสุทธิราสว่างศรีค่ะ อายุ สี่สิบแปด ปีค่ะ อาชีพเป็นแม่บ้านอยู่โรงเรียนชลประทานวิทยาค่ะ สามีเป็นช่าง ช่างไฟค่ะ อยู่ที่โรงเรียนเดียวกันค่ะ เออเป็นมะเร็งในกระเพาะค่ะ เริ่มแรกค่ะ ขั้นแรกค่ะ อาการเริ่มแรกคือว่า เป็นแบบเหมือนกรดไหลย้อนนะคะ คือคือเราทานข้าวได้แต่น้ำหนักเราลดค่ะ แต่เวลาเราทานข้าวไปเนี่ยสักสักชั่วโมงนึงเนี่ยอาการแบบลมเหมือนลมมันตีอะค่ะ ทีนี้ก็เลยไม่สบายใจก็เลยว่าเออไปหาหมอดีกว่าว่าทำไมน้ำหนักเราถึงลดแล้วเรามีความรู้สึกว่าปวดในท้องนิดๆอะไรอย่างเงี้ยคือไม่สบายใจก็เลยไปพบแพทย์ แพทย์ก็เลยให้ทานแป้งแล้วก็เอ็กซเรย์ดูว่ากระเพาะเราเป็นแผลแต่มันมีผิดปกติอยู่นิดนึงก็เลยส่งเราไปที่หมอเฉพาะทางอะค่ะเขาก็เลยดูว่าเออเรานัดส่องกล้องดีกว่าเพื่อความสบายใจส่องกล้องเขาก็เลยว่าเออเราเป็นนะ เริ่มแรกเริ่มแรกคุณหมอบอกว่ารักษาได้ ก็เลยวันที่ยี่สิบเจ็ดเมษาค่ะคุณหมอก็นัดสแกนที่ท้อง นัดสแกนที่ท้องแล้วคุณหมอก็เลยนัดผ่าตัดวันที่หนึ่งพฤษภาค่ะ ผ่าตัดออกไปแล้วก็ได้ครึ่งหนึ่งตัดกระเพาะไปได้ครึ่งหนึ่งอะค่ะแล้วก็คุณหมอก็บอกว่าเดี๋ยววันที่วันที่สิบเอ็ดอะค่ะออกจากโรงพยาบาลกลับมานอนที่บ้านรู้สึกเพลียมากไม่มีแรงพอดีน้าสาวอะค่ะเขาเข้ามาเยี่ยม เขาก็เลยเนี่ยค่ะเอาเบต้าจีเนี่ยให้ให้ทานเขาบอกลองทานดูนะว่าว่ามันเป็นยังไงพอทานไปวันแรกทานตอนเย็นวันที่สิบสองนะคะ แล้วก็วันที่สิบสามพี่ติ๋มอะค่ะเขาก็เลยให้ทาน ให้ทานทีละทีละสามเม็ดสามเวลาวันละเก้าเม็ดค่ะ วันที่สิบห้ารู้สึกว่าดีขึ้นลุกขึ้นซักเสื้อผ้าเอง โดยที่ว่า ไม่เหนื่อยก่อนหน้านี้ไม่ได้เลยค่ะต้องนอนเดินนิดนึงก็เพลียก็ก็ไม่มีแรงค่ะมันเพลียแต่พอเราได้ทานอาหารเสริมของ Beta-G ไปแล้วเนี่ยเรารู้สึกว่าเราดีขึ้นมีแรงขึ้นอะไรอย่างเงี้ยก็ก็ทานมาตลอดเลยค่ะวันที่ห้ามิถุนายนกำลังจะไปตรวจไปให้คีโมอะค่ะ ไปให้คีโมเสร็จแล้วตอนนี้คุณหมอบอกว่า คือเราอยากรู้ว่าเราทานอาหารเสริมตัวนี้เข้าไปแล้วผลของเราเป็นยังไงบ้างอะไรบ้างแต่คุณหมอบอกว่ามามาให้เลือดเจาะเลือดเนี่ยคือเราต้องการดูว่าเกล็ดเลือดเราเป็นยังไงไม่เกี่ยวกับว่าผลของเราจะกระจายหรือไม่กระจายดิฉันก็เลยบอกกับคุณหมอว่าถ้าอย่างนั้นไม่ขอรับการให้คีโมค่ะ ขอเลือกแพทย์ทางเลือกแล้วกันค่ะในเมื่อเรามีของดีอยู่ในมือแล้วอะค่ะ พี่เอกก็เลยไม่อยากปล่อยตัวนี้ออกไปในเมื่อพี่เอกทานเบต้าจีดีแล้วอาหารเสริมตัวนี้ดีแล้วพี่เอกก็ขอทานตัวนี้ต่อไป หมอชมเลยว่าเคสนี้เขาไม่คิดเลยว่าแผลจะดีขึ้นหลังจากผ่าตัดได้ประมาณยี่สิบวันพี่เนี่ยเป็นผ่าตัดใหญ่ ผ่าตัดใหญ่ เพราะว่าหมอบอกว่าเราต้องตัดกระเพาะออกไปครึ่งหนึ่งค่ะ ก่อนผ่าตัดพี่เอจากน้ำหนัก สี่สิบสี่ แล้วลดลงมาเหลือ สี่ สามสิบเก้า แต่ตอนนี้เราไปชั่งเมื่อวันที่ห้าเหลือน้ำหนักเราเพิ่มมาหกขีดหกขีดกระปุกที่เจ็ดแล้ว
ก็
ดีค่ะดีมากดีมากก็ใครให้ทานอะไรตอนนี้ไม่ทานเลยค่ะ ทานทานเบต้าจีอย่างเดียว เบต้าจีดีจริงๆ